สวัสดีค่ะอยู่กับเรานะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะคะ อัปเดตนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่วัด โนนอุดมนะคะ อำเภอสุวรรณคูหาจังหวัดหนองบัวลำพูคลิปนี้ ไลฟ์สดไม่ได้นะคะแม่แม่ <laughs> ก็เลยเก็บคลิปก่อน อัปโหลดคลิปให้ชมก่อนนะคะณตอนนี้ ช้างของเราก็ แต่งองค์ทรงเครื่องเรียบร้อยนะคะรอขบวน ตอนนี้ขบวนก็ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทั้งพระคุณเจ้าแล้วก็ท่านเจ้าภาพ แล้วก็ญาติธรรมสายบุญ นะคะในหมู่บ้านนะคะเป็นงาน กฐิน นะคะนี่ ช้างเก้าเชือกระดับพระเอกทั้งนั้นค่ะ เดี๋ยวให้ชมว่าพระเอกไหนบ้างแต่ว่า ซุปตาทั้งนั้นค่ะเซเลบช้าง <laughs> เขาเรียกว่าพระเอกช้างนะคะ หล่อๆงายาวๆนะคะวันนี้แต่งองค์ทรงเครื่องก็จะหลากหลายสีสันหน่อยทุกท่าน ทุกวันนี้เพราะว่าชุดก็มีแต่ชุดเดี๋ยว FC คนนั้นตัดให้สีนี้ FC คนนี้ตัดให้สีนั้นมันก็เลยไม่เป็นแบบ แนวทางเดียวกัน ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อนคือจะเน้นเป็นชุดแดงเลย คือช้างแดงควานแดงอย่างเงี้ยนะคะแต่ทุกวันนี้ก็เนาะ ตาม FC ตัดมาให้แล้วบางเชือกนะคะบางเชือกก็ตัดเองค่ะทุกท่านไม่มี FC ตัดให้ก็ตัดเอง <laughs> บางเชือกจะมี FC ตัดให้ก็จะมีแบบ สีโน้นสีนี้ในเมื่อเขาตัดมาให้แล้วก็ต้องใส่นะคะ ก็ต้องใส่ให้เขาเดี๋ยวว่าตัดให้แล้วทำไมถึงไม่ใส่เนี่ยเรียงหน้ากระดานเลยตอนนี้ โอ้โห เดี๋ยวให้มาเรียงทุกเชือกก่อนจะได้ดูว่ามีเชือกไหนบ้าง เชือกแรกไร้ขวัญเมืองนุ่น ที่สองหนุ่มเสกที่สามสี่ทัพไทย ที่สี่พลายแก้วที่ห้าพลายงาม ที่หกทองคำนะคะ เดี๋ยวจะมีใครอีก ทองคำแล้วทองคำแล้ว เหลือใครอีกเหลือทองคำลุงเล่นยังไม่มาค่ะ ช้างน่ารัก ดนตรีกองยาวมาแล้ว พ่อพ่อแม่ส่วนรถช้างเราอยู่นู่นนะคะ ดีหน่อยค่ะวันนี้มาเริ่มขบวนอยู่ที่วัดเลย อยู่จุดที่เราแบบว่าพักเลยนะคะ นะ เดี๋ยวรอ
อ้าวก็มาวันนี้รูปอ่ะ
นี่ก็เป็นบริเวณวัดนะคะบริเวณวัดคือกว้างขวาง กว้างขวางมาก วันนี้ พี่ทองป้ารถนะ พี่ทองก็มาในชุดผ้าไหมนะคะผ้าไหมน่าจะเป็นเชือกเดียวมั้งนี่ที่ใส่ชุดผ้าไหมนี่ นี่พลายทองคำไหมบ้านไหมสุรินทร์ไหมบุรีรัมย์ โอ้ส่วนนนพลายอามค่ะ ก็ให้ท่านเจ้าภาพได้ขึ้นนั่งก่อน เจ้าภาพที่น่ารักของเราก็นู่นค่ะ <laughs> นู่นยืนอยู่ ใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้นะคะช้างใหญ่9เชือกระดับพระเอกทั้งนั้นเลยนะคะ เหลือทองคำ ใครขึ้นนะทีนี้ แล้วก็สีดอสิริมงคลนะคะเดี๋ยวรอก่อนรอ คนที่จะขึ้นไปนั่งด้านบนก่อนจะเป็นใครนะคะ ทองคำไปแล้ว แล้วก็ สีดอสิริมงคลค่ะ <laughs> ไปดูเกยกับทองคำหน่อย <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูเกยกับทองคำนะ น่ารักมาก ช้างน่ารัก โอ้อามวันนี้ก็มาในชุดใหม่เหมือนกันนะฮะ ชุดใหม่ ใช้อะไรก็เก่า นู่นค่ะ ดูเกยกับทองคำก็ได้ซะ ยังรอคนขึ้นบนหลังช้างนะยังไม่มา ทางเจ้าภาพยังจัดเตรียมอยู่ อ่ะเหลืออีก2เชือกนะคะเหลืออีก2เชือก ที่ยังไม่มี คนที่ขึ้นบนหลังนะคะ โอ้โหวันนี้ก็ชุด วันละสีวันละชุดนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้ไปชุดเหลืองวันนี้มา ชุดน้ำเงินนะคะ ไอ้หนุ่มร้อยชุด หนึ่งอาทิตย์นี้สามารถใส่ได้ทุกวันเลยนะคะ วันละชุดเลยนะคะด้วยความสนับสนุน จากแม่แม่จากแม่ FC หลักเขาเนาะพลายทองคำนะคะจะมี แม่ยกงั้นถ้าหมอลำก็จะหมอลำหรือลิเกเขาจะมีแม่ยกนะคะ ทำชุดมาให้นะคะ นี่ก็สิริมงคลสีแดงนะคะ ไปนะปั๊ม ส่วน พี่ขวัญของเรานั้นวันนี้มาในชุดสีเหลืองนะคะ แม่ยกตัดชุดก็สอนสิริซับมากนะคะโสภาสารงามค่ะตัดเองค่ะ <laughs> อันไหนที่ลูกเราใส่แล้วดูดีดูสวยก็ต้องลงทุนเองนะทุกท่าน นี่หล่อๆครับหล่อๆสมส่วน ช่วงนี้ก็จะเป็นหลากหลายสีค่ะ แต่ว่าใส่ไปแล้วก็หล่อทุกเชือกนะคะ อากาศร้อนแล้ว รถขบวนเขารอใคร โอ้ ทองคำมันร้อน <laughs> ทองคำร้อนก็เลยต้องมาเข้าร่มก่อนไม่ไหวไม่ไหวค่ะ ตากแดดไม่ไหวอ่ะ ดูพี่ขวัญครับโอ้โหงู ตาที่ห้าแบบว่าโอ้โห สุดจะคึกคักกับเพื่อนเลยนะทุกท่าน อ่ะ <laughs> ตาหอยก็จะลำบากหน่อยส่งเสบียงช้าง มาแล้วค่ะคนที่จะนั่งช้างมาแล้ว ขบวนจะได้เริ่มสักทีนะคะ จะเริ่มทางไหนที่ทางไหน อ๋อขบวนจะเริ่มแล้วค่ะทุกท่านนี่ค่ะ สีทับไทยนำขบวนแล้วก็ พลายหนุ่มเสก พลายขวัญเมืองนะคะ แล้วก็พลาย พี่เล็ก ต้นกระยาวมา
น้าเชือกหน้านายอำเภอเนี่ย
ฮะ
ไปเสื้อเหลื่อม
เนี่ย
ๆเนี่ยป่ะ
ดิ่งบ่
นายอำเภอมาจากคงนั่งเสือกไหน
ในอำเภอนะแม่นในว่าสีเหลืองกันนี่เอง นี่ดิ
เนี่ยป่ะ
ดิ่งบ่มาเป็นท่านนายอำเภอไหมคะ นายอำเภอคนไหน นายอำเภอใหญ่เหมา ล่มในป้า ล่มให้โอนนั่นได้ละ ไป เคลื่อนขบวนได้จ้าสามหนุ่มด้านหน้าก็จะมาในชุดเหลืองเลยค่ะ สีทับไทยเหลืองน้ำเงินพี่พ่อเสกเหลืองแดงพี่ขวัญเหลืองแดงเชือกที่สี่พลายแก้วแดงนะคะ พลายงามมาในสีฟ้านะคะ คือว่าจัดหนักแต่พระเอกเลยโอ้โห เหลือสีดอสิริมงคลค่ะเชือกสุดท้าย เราจะถ่ายคลิปให้ชมนะคะเพราะว่าไลฟ์สดไม่ได้เลยทุกท่านโอ้ยสัญญาณวันทูคออยู่นี่ ไม่มีเลยค่ะ ก็เลยชมคลิปไปนะคะ ขนาดถ่ายแต่คลิปอัปโหลดก็กว่าจะอัปโหลดไปได้นะคะ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขบวนเคลื่อนแล้วนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอัปเดตไปเรื่อยๆนะคะชมคลิปไปเรื่อยๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ สวัสดีค่ะ